สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนะครับอยู่ยังอยู่ที่เดิมนะฮะก็ยังไม่ได้ไปไหนพรุ่งนี้จะไปที่กาญจนบุรีตรงนี้คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้พยุงไหหลำหรือพยุงเวียดนามเป็นไม้เศรษฐกิจราคาแพงนะฮะไม้เศรษฐกิจราคาแพงตัวใหม่เลยนะครับของประเทศไทยแล้วก็ตอนนี้เขาปลูกกันทั่วประเทศไทยนะครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดไม่มีจังหวัดไหนไม่ปลูกนะครับวันนี้เราอยู่กับคุณอมรรัตน์ซึ่งเป็นเจ้าของสวนนะครับรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ หนูชื่ออมรรัตน์เครือทัพค่ะ
ก็อยู่ที่อันนี้ตำบลอะไรฮะ
อยู่ที่ตำบลตำบลประดางอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากค่ะ
จังหวัดตากเลยนะฮะ
ค่ะ
ตรงนี้ห่างจากชายแดนพม่าเท่าไหร่ครับไกลไหม
ร้อยกว่ากิโลค่ะ
ร้อยกว่ากิโลก็ถึงพม่าแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อตั้งแต่นู่นนะครับ ทั่วประเทศเลยนะที่เราไปตรงนี้ก็ถือว่าเป็นตะวันตกเกือบตะวันตกสุดมั้งกาญจนบุรีตากประมาณนี้นะฮะอันนี้ไม้ฮวงหัวลี่ที่ปลูกมาเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุหนึ่งปี ปลูกเดือนธันวาปีหกสามค่ะ
ครับหนึ่งปีหนึ่งเดือน
หนึ่งปีหนึ่งเดือนค่ะ
หนึ่งปีหนึ่งเดือนนะครับอันนี้ปลูก ปลูกมาหนึ่งปีหนึ่งเดือนอันนี้เป็นสายพันธุ์ของหงมู่ใช่ไหมฮะ
อันนี้เวียดนามค่ะข้างหลังด้านหลังจะเป็นหงมู่ค่ะ
เวียดนาม โอเค
เวียดนามร้อยหกสิบต้น
ครับก็มีทั้งทั้งเวียดนามทั้งไหหลำทั้งคู่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับอันนี้มีมีใบรับรองสายพันธุ์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
มีค่ะ จากคุณโต้ง
ครับผมตัวนี้นะครับเป็นต้นไม้นะครับที่ขึ้นทะเบียนแปลงเพาะกับไซเตสนะครับสำนักคุ้มครองพืชกรมวิชาการเกษตรนะของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ซึ่งเราขึ้นทะเบียนเรียบร้อยนะฮะขึ้นทะเบียนแปลงเพาะพันธุ์พืชอนุรักษ์บัญชีสองเพื่อการส่งออกสรุปแล้วทุกต้นเนี่ยมันสามารถส่งออกได้ทุกต้นนะครับใบเนี่ยสำคัญมากนะฮะอันนี้คือใบรับรองสายพันธุ์นะครับใบรับรองสายพันธุ์ของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะฮะก็นี้ มีการนำเข้าส่งออกอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็คือขออนุญาตจากประเทศต้นทางอย่างประเทศเวียดนามแล้วก็ประเทศจีนนะฮะขอจากไซเตสนะสำนักงานไซเตสไซเตสก็คืออนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองสายพันธุ์พืชและสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ระหว่างประเทศนะฮะมีสมาชิกหนึ่งร้อยแปดสิบสามประเทศเพราะฉะนั้นคุณทำตามกฎ กฎหมายของไซเตสเนี่ยคุณจะสามารถส่งออกไปได้ทั่วโลกนะฮะส่งไปประเทศไหนก็ได้ทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะประเทศจีนสมมุติว่าราคาที่สหรัฐอเมริการาคาดีเราส่งไปขายได้นะครับในยุโรปราคาดีไปขายได้ขายได้ทุกที่ครับไม่จำเป็นจะต้องที่จีนอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นใบใบรับรองสายพันธุ์เนี่ยสำคัญจริงๆนะครับตัวนี้สำคัญมากๆเลยก็อยากให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าการปลูกไม้ตอนนี้นะครับเราต้องดูแลเราต้องอให้ความสำคัญด้วยในเรื่องของกฎหมายนะครับไม่ใช่ว่าปลูกให้โตอย่างเดียวไปขายที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะที่ผ่านมานี่เกษตรกรไทยปลูกก่อนจะปลูกไม้นะครับเราเราคิดอย่างเดียวว่า ข้างบ้านเขาปลูกอะไรแถวแถวนี้เขาปลูกอะไรเราก็ปลูกตามเขานะฮะหรือว่าไปดูจากอินเทอร์เน็ตมาแล้วก็มาปลูกโดยที่ยังไม่ได้คิดถึงตลาดค่อยหาที่หลังเราเริ่มจากตลาดนะครับการที่ไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยได้ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจหลักเป็นพืชเศรษฐกิจทางเลือกของเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยในตอนนี้ปลูกไปแล้วหลายล้านต้นนะฮะตอนนี้หลายล้านต้นเลยแต่ก็ยังไม่พออยู่ดีเพราะว่าพวกนี้มันต้องใช้เวลาขั้นต่ำก็คือสิบปีเราปลูกมาเนี่ยสิบปีถึงจะตัดขายได้ขุดขายได้นะฮะ ระยะเวลาสิบปีคุณอมรรัตน์ครับผมผมอยากอสอบถามที่มาที่ไปนิดนึงก่อนที่จะมาลงมือปลูกตัวเนี้ยมายังไงครับไปมายังไง
<chuckles> หนูทำหนูก็เพิ่งเรียนจบเสร็จใช่ไหมคะหนูก็เลยก็ได้ไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วก็
ครับ ครับ
ว่าจะทำอะไรดีอยากอยากมีเงินก้อน
ครับ
ใช่ไหมคะหนูก็เลยดูประมาณปีสองปีค่ะกลับมาจากประเทศต่างประเทศไปไปทำงานประเทศเกาหลีมาค่ะ
ครับ
พอกลับมาปุ๊บหนูก็เลยตั้งใจเลยค่ะเก็บเงินมาจากเกาหลีมาซื้อที่ซื้อที่แปลงนี้ค่ะแล้วก็มาปลูกต้นไม้เลย
ครับ ซื้อที่แล้วก็ปลูกเลย
ต้นพะยูง ใช่ค่ะ
คือโอ้โหอุดมการณ์อุดมการณ์แรงกล้าแล้วเขาเรียกว่าทำงานเป็นระบบเป็นระบบนี่หมายถึงศึกษาก่อน
ซื้อที่เป็นล้าน ค่ะ
เราไม่ใช่ว่าอยู่ๆมาอยากจะปลูกไอ้นี่แล้วก็มันยังไม่ได้ศึกษาอะไรไม่ใช่นี่คือศึกษามานี่เป็นเวลานับเป็นปีเลยก่อนหน้านั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ศึกษาแล้วก็มีโทรมาคุยด้วยใช่ไหมโทรมาคุยกับพี่ใหญ่
ใช่ค่ะหนูเคยโทรไปคุยกับพี่ใหญ่ที่บริษัทอะค่ะ
ครับ ก็พี่ใหญ่ก็คืออ่าพี่ใหญ่นี่เป็นผู้จัดการนะฮะผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ก็คือ
โทรไปประมาณเดือนสองเดือนแล้วหนูค่อยตัดสินใจ
ครับ ครับ
มาปลูกอย่างนี้
ก็คือหาข้อมูลก่อนว่าอ่าหนึ่งมีตัวตนจริงไหม
ใช่ค่ะหาข้อมูล ใช่ค่ะ
ประมาณนี้ตอนแรกกลัวไหม
กลัวค่ะตอนแรกกลัวว่ากลัวบริษัทจะหนี <chuckles> จะหนีหาย
กลัวกลัวกลัวบริษัทปิดบริษัทหนีเพราะว่าที่ที่ผ่านมานี่เคยเคยได้ยินชาวบ้านเขาพูดหรือว่าเคยเคยได้ฟังได้ยินมาเนี่ยอ่ามันมีไม้ที่ก่อนหน้านี้ไม้ตะกูยักษ์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม้ตะกูยักษ์ไม้กฤษณาไม้อะไรต่างๆที่มาส่งเสริมปลูกนะครับบริษัทส่งเสริมปลูกและรับซื้อคืนสุดท้ายมาปิดบริษัทหนี
ใช่
นะครับแล้วทำไมถึงมั่นใจทำไมถึงไม่กลัวฮะ
หนูดูแล้วหนูเชื่อในตัวของคุณโต้งยังไงไม่รู้ก็คือแบบ
ครับ
ศึกษามานานนะคะแล้วก็โทรไปคุยไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะคะหนูโทรไปสองครั้ง
ครับ ครับผม
ค่ะแล้วก็คือตัดสินใจอ่ะปลูกดีกว่าอย่างนี้เลย
ครับคือรอไม่ได้ละดูดูละดูดูมานานละ <laughs> ดูอย่างเดียวไม่เกิดนะฮะ
หนูกลัวหนูจะอายุมากจะไม่ทันใช้เงิน
ใช่ ดูดูแล้วไม่เกิดนะฮะอันนี้ไม่มีการหลอกลวงกันแน่นอนนะครับอันนี้ที่มาดูนี่ก็มาดูจริงๆแล้วเหมือนกับที่เราคิดไว้ไหมว่าวันหนึ่งปลูกเนี่ยคุณโต้งต้องมาดูแน่
หนูเคยคิดหนูเคยดูในคลิปว่า วันจะคุณโต้งจะมาดูจริงไหมอะไรเงี้ยวันที่คุณโต้งโทรมาทางเลขาคุณโต้งโทรมาหนูดีใจมากเลยค่ะถามป้าได้หนูดีใจมากๆว่าคุณโต้งทำจริงดูแลจริงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมาก ครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่ให้ความไว้วางใจบริษัทหงมู่นะฮะบริษัทหงมู่ไม่ใช่มีผมคนเดียวนะครับก็คือทั้งบริษัทเนี่ย
ค่ะ
ก็ร้อยกว่าชีวิตนะครับซึ่งเราดูแลเกษตรกรเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับทั่วทั้งประเทศไทยไม่ใช่แค่เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอย่างเดียวตอนนี้สปป.ลาวก็มี พม่าก็มีหงมู่เรามีหงมู่ลาวอินเตอร์เนชั่นแนล
ค่ะใช่ป้าใส่ไหม
มีหงมู่เมียนมาแล้วก็สุดท้ายนะครับอย่าอย่าบอกคุณอมรรัตน์ว่าเรามั่นคงกว่านั้นนะฮะก็คือตอนนี้เรามีหงมู่ไชน่าก็คือหงมู่ที่ที่เป็นเครือข่ายของเราเนี่ยหงมู่ประเทศจีนโดยตรงเลยเพราะอะไรครับเพราะวันหนึ่งมันเป็นความเสี่ยงถ้าเราไม่ทำแบบนี้ความเสี่ยงก็คือเราไปอาศัยบริษัทจีนอย่างเดียวเนี่ย จีนเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้ ถึงวันนั้นมาเขาอาจจะเล่นแง่อะไรเยอะแยะแต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นหงมู่เนี่ยอยู่ในประเทศจีนเนี่ยหงมู่ไชน่าซึ่งเป็นคนจีนที่เป็นทีมงานเราทีมงานเดียวกันเนี่ยกับของเราเนี่ยมันจะมั่นใจในเรื่องของการตลาดมากกว่านะเพราะว่าเราส่งเสริมเกษตรกรไทยปลูกหลายล้านต้นน่ะถ้าเราไม่ทำเองแบบนี้มันมันลำบาก control ยากพูดง่ายๆอ่าถ้าแบบนี้มันยังพอมันมันไปได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะว่าการที่เราจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งกับเกษตรกรแล้วพูดมาแบบเดียวกันเนี่ยสามปีสี่ปีต่อเนื่องมาเนี่ยเราต้องมั่นใจนะครับอุดมการณ์ต้องมาก่อนเราทำของพวกนี้นะครับไม่ใช่ว่ามาทำเพื่อที่จะขายต้นกล้า ขายต้นกล้าแล้วปิดบริษัทหนีถ้าจะทำแบบนั้นนะครับขายต้นกล้าแล้วปิดบริษัทหนีผมไม่จำเป็นจะต้องมาที่วังเจ้าวันนี้นะฮะที่มาเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะจะดูแลเกษตรกรไม่ใช่มาเพราะมาดูสวนคุณอมรรัตน์อย่างเดียวไม่ใช่นะฮะผมมาหลายจังหวัดมากแล้วแต่ละจังหวัดจังหวัดตากวันนี้ก็ต้องไปดูแล เจ็ดแปด สวนนะฮะจะดูแล เจ็ดแปด สวนคือเราไปดูอยากจะไปดูแล้วสวนที่เขาดูแลอ่ายังไม่ถูกวิธีเราก็แนะนำวิธีการให้มันถูกต้องตามวิธีถ้าปลูกแล้วต้องประสบความสำเร็จ ถ้าปลูกแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็เหมือนสิ่งที่ผมพูดไว้เนี่ยก็เหมือนกับหลอกหลอกคนนะฮะไม่มีทางแน่นอนผมไม่เกิดวันนั้นนะครับเพราะว่าเราเอาหน้าเราเนี่ยออกสื่อทุกช่องทางถ้ามันไม่รอดไม่สำเร็จมา พังกันทั้งประเทศนะฮะแต่ผมไม่ยอมให้เกิดวันนั้นนะครับเพราะว่าของทุกอย่างที่เราเริ่มขึ้นมาได้ขนาดนี้ผมเป็นคนแรกที่ปลูกไม้ชนิดนี้แปดปีที่ผ่านมาผมปลูกมาแล้วปลูกเองกับมือผมปลูกมาแปดปีตอนนี้เส้นผ่าศูนย์กลางแปดนิ้วละ มันโตแล้วนะครับมันโตแล้วและปลูกมาสามปีเนี่ยผมเฉาะให้ดูผมตัดให้ดูผมเจาะมันมีแก่นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลายๆต้นนะครับในสวนผมเนี่ยเกือบทุกต้นน่ะมีแก่นหมดเลย ก็คือว่าเราทำจนมั่นใจอ่ะ ก่อนที่จะมาพูดก่อนที่จะมาเล่าให้คุณอมรรัตน์ฟังก่อนที่จะมาให้ส่งเสริมให้เกษตรกรทั้งประเทศไทยปลูกเราต้องมีความมั่นใจมันได้แล้วในเรื่องของการตลาดเราไปดูที่จีนเนี่ยไม่ต่ำกว่ายี่สิบครั้งไปดูที่เวียดนามไม่ต่ำกว่ายี่สิบครั้งสิ่งที่เราพูดมาแล้วถ่ายคลิปมาให้ดูเนี่ยของจริงทั้งหมดถ่ายคลิปมาจากของจริงทั้งหมดอันนี้คือความจริงนะฮะเราอยู่กับความจริง มันก็ไม่มีหน่วยงานภาครัฐที่มาทำแบบนี้นะครับเราก็ไม่อยากให้เกษตรกรทั้งประเทศไทยรอนะครับรอความหวังจากภาครัฐอย่างเดียวที่มาช่วยเราเราต้องช่วยตัวเองนะครับช่วยตัวเอง มีส่วนกับชีวิตเรามากที่สุดคือตัวเราเองเท่านั้นนะฮะเราตัดสินใจเองเราคิดเองมันจะสำเร็จไม่สำเร็จเราต้องลุยด้วยตัวของเราเองนะฮะ ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าสำเร็จแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม้ชนิดนี้จะต้องเป็นไม้เศรษฐกิจราคาแพงมูลค่าเพิ่มสูงนะครับทำให้ชีวิตเกษตรกรไทยเนี่ยดีขึ้นแน่นอนนะครับ มูลค่าผลตอบแทนต่อไม้ชนิดนี้นะครับต่อการลงทุนของไม้ชนิดนี้ก็คือ หนึ่งไร่หนึ่งล้านบาทภายในสิบปีเนี่ยทำได้แน่นอน ถ้าสมมุติใครปลูกหกไร่ก็หกล้านบาทใครปลูกสิบไร่ก็สิบล้านบาท อันนี้นะครับตัวเลขเนี่ยผมแจกแจงได้ชัดๆเลยนะฮะว่าในประเทศจีนเนี่ยมูลค่าแต่ละต้นเนี่ยไม้อายุสิบปีนะครับในประเทศจีนมูลค่าต้นละ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทในประเทศจีนต่อต้นนะ แต่คราวนี้ในประเทศไทยเนี่ยผมตีต่ำเลยเอาต้นละหมื่นพอ อันนี้คือพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าจะให้ราคาแบบแบบนี้นะราคามันดีกว่านี้แน่นอนแต่ที่แน่ๆคือเราต้องพูดต่ำไว้ก่อน
ต่ำไว้ก่อน
ให้เกษตรกรเนี่ย อ่าคืออย่าไปคาดหวังสูงถ้าสมมติคาดหวังสูงถ้ามันไม่ได้ราคาตามนั้นมันเสียใจ มันรู้สึกผิดหวังแต่ถ้าเราบอกว่าหมื่นแต่เวลาซื้อมันซื้อสองหมื่น เขาจะดีใจมากเลยดีใจมากกว่าเดิมอีกถ้าหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งรู้ไหมครับว่าไร่หนึ่งปลูกหนึ่งร้อยต้นนะฮะสี่คูณสี่เมตร ไร่หนึ่งปลูกหนึ่งร้อยต้นหนึ่งร้อยต้นต้นละ หนึ่งหมื่น บาทเป็นเงินหนึ่งล้านบาทคราวนี้ถ้าสมมติว่าเราปลูกเราปลูกอยู่ที่สิบ สิบไร่อ่ะสิบไร่ หนึ่งพัน ต้นเนี่ยสิบไร่ก็ตกสิบล้านบาทสิบล้านบาทเนี่ยมันอยู่ในมือโดยที่ว่าอยู่ในสวนเราเนี่ยโตขึ้นมาสมมุติใครมีที่ดิน ที่ที่ดินมูลค่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ถ้ามีเงินสิบล้านเป็นต้นไม้ไปไว้บนที่ดินมูลค่าเพิ่มของที่ดินเพิ่มขึ้นอีกนะฮะเยอะคุณอมรรัตน์ปลูกไปกี่ต้นแล้วฮะ
ปลูกทั้งหมดเจ็ดร้อยกว่าต้นค่ะเจ็ดร้อยสิบต้นใน
เจ็ดร้อยสิบต้นเจ็ดร้อยสิบต้นเนี่ยในพื้นที่กี่ไร่ครับ
ตรงนี้
ซื้อเยอะจำไม่ได้นะ
<laughs> ใช่ค่ะหนูซื้อสองติดสองแปลงติดกันเป็นถนน
สองแปลง สองแปลงติดกัน
ใช่
ก็อย่างนี้ครับ พื้นที่นะฮะแต่ตอนนี้ที่แน่ๆก็คือเจ็ด
น่าจะห้าไร่
เจ็ดร้อยกว่าต้นเนี่ยถ้าต้นละหมื่นก็ตกประมาณเจ็ดล้านกว่าบาท เจ็ดล้านกว่าบาทเนี่ยนะครับถามว่าเราต้องมารอมันไหมเราต้องไปทำอย่างอื่นได้นะฮะมีเวลาทำอย่างอื่นได้อีกเราไม่จำเป็นจะต้องมานั่งรอนอนรอนะครับเราปลูกอย่างอื่นเสริมได้ไหมตรงกลางยังยังปลูกได้นะครับช่องช่องว่างยังมีเยอะเหมือนที่ท่านท่านผู้ชมเห็นนะฮะตรงเนี้ยยังมีช่องว่างเยอะที่ปลูกอย่างอื่นเมื่อเช้านี้เราไปนะครับมีคนปลูกโกโก้แซมข้างในมีคนปลูกผักหวานป่าแซมข้างในเพราะว่ามันไม่ต้องการแสงแดดจัดนะครับปลูกกาแฟมี หลายๆที่นะครับที่เราไปดูมาอ่าอย่างภาคใต้เนี่ยเขาปลูกกาแฟ โรบัสต้านะฮะปลูกตรงกลางเลยอย่างภาคเหนือเขาปลูกกาแฟอาราบิก้าตรงกลางยังมีช่องว่างนี่ปลูกทำการเกษตรอย่างอื่นบางคนก็เลี้ยงไก่นะฮะเลี้ยงไก่ในในในส่วนตรงนี้ บางคนก็เลี้ยงวัวบางคนก็เลี้ยงแพะเราเรามีเจอมาทุกอย่างนะฮะหมายถึงว่าแทนที่คนไทยเนี่ยเก่งแทนที่จะรอเอาผลผลิตจากตัวนี้อย่างเดียวปีนี้ปีแรกโอเคปีแรกได้ขนาดนี้แต่ตามตามสถิติผมดูนะฮะ การเจริญเติบโตนี่ตามมาตรฐานตามมาตรฐานก็คืออย่างนี้ครับหนึ่งนิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยวัดที่โคนต้นนะฮะหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วนี่หมายถึงว่าปีหนึ่งได้หนึ่งนิ้วสองปีสองนิ้วสามปีสามนิ้วนี่คือมาตรฐานของเขานะฮะถ้าใครปลูกได้ใหญ่กว่านี้ก็แสดงว่าโตกว่ามาตรฐาน อันนี้คือเป็นตัวชี้วัดได้ว่าคุณอมรรัตน์เนี่ยปลูกได้ ได้ตามมาตรฐานคุณอมรรัตน์ครับมีอะไรฝากท่านผู้ชมทางบ้านเกี่ยวกับไม้ชนิดนี้ครับที่ศึกษามาเองทำเองจนกว่าลงมือทำเนี่ยจุดเปลี่ยนฮะ
อยากจะให้ประชาชน ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ค่ะเพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นเงินเก็บของเราเอาไว้เงินก้อนเงินเก็บเงินฝากในธนาคารเราได้เลยค่ะคิดว่าเป็นแบบนี้ได้เลยค่ะ
ครับก็ พูดน้อยต่อยหนัก ลงมือทำมากกว่านะฮะลงมือทำมากกว่าเกษตรกรไทยเป็นแบบนี้นะครับลงมือทำมากกว่าแต่ว่าที่แน่ๆก็คือดดีใจนะครับผมก็ยินดีเช่นเดียวกันที่ได้มาเจอคุณอมรรัตน์ก็อยู่เกาหลีไปทำงานต่างประเทศมาเห็นนะครับเทคโนโลยีของเกาหลีเนี่ยเขาไปไกลมากในเรื่องของการเกษตรเขาทำทุกอย่างนี่คือล้ำสมัยหมดเลย
ใช่ค่ะใช่
ล้ำสมัยกว่าเราเยอะนะฮะแต่สิ่งที่เขาไม่มีเขายังไม่มีโอกาสปลูกไม้ฮวงหัวลี่ด้วยซ้ำ ไม้ที่แพงที่สุดในจีนเขาไม่มีโอกาสปลูก เพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าอุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์องศาในประเทศเกาหลีฤดูหนาวเป็นหิมะนะครับ
ติดลบค่ะลบ
ติดลบเพราะฉะนั้นเกาหลีไม่มีสิทธิ์ปลูกนะฮะเพราะปลูกแล้วมันตาย
ใช่
ตัวนี้มันทนหนาวไม่ได้นะครับทนหนาวอุณหภูมิถ้าเป็นอ่าถ้าติดลบนี่คือตายเลยทันทีเพราะฉะนั้นคนไทยมีโอกาสดีๆเราได้ปลูกไม้ที่มีมูลค่าเพิ่มแพงกว่าไม้ที่ปลูกในเกาหลีนะฮะเพราะฉะนั้น เทคโนโลยีอันนี้สภาพอากาศทุกอย่างช่วยเราแล้วนะครับแต่ว่าเราต้องใจเราต้องเต็มร้อยด้วยนะฮะเราต้องกล้าด้วยกล้าที่จะคิด กล้าที่จะคิดต่างกล้าที่จะลงทุนในสิ่งที่คิดว่ามันได้นะครับอันนี้รับประกันว่าได้แน่นอนแล้วบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับ เราอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรทำไมมันต้องมีใบนี้เพราะถ้าไม่มีใบนี้มันส่งออกไม่ได้เราศึกษาไม่ใช่ว่าศึกษาว่ามันปลูกได้ไหมและส่งเสริมให้เกษตรกรไทยปลูกไปเลย ส่วนเรื่องของส่งออกได้ไหมต่างหากไม่เกี่ยวอันนั้นไม่ใช่นะฮะอันนี้คือเราศึกษามาเรียบร้อยแล้วว่าในเรื่องของทางกฎหมาย เราปรึกษากับทางไซเตสนะครับสำนักคุ้มครองพืชเพราะตัวนี้มันติดสัญญาอนุอนุสัญญาไซเตสเราต้องทำตามกฎของไซเตสแล้วไม่ได้ขึ้นกับกรมป่าไม้นะตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวกับกรมป่าไม้ผมชอบตรงนี้เพราะอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้เกี่ยวกับกรมป่าไม้คือดีหมด ถ้าเกี่ยวกับกรมป่าไม้เขาจะมองในเชิงของการอนุรักษ์ เขาไม่ได้มองในเชิงของเศรษฐกิจนะถ้าเป็นกรมป่าไม้นะแต่ถ้าเป็นตัวนี้ที่ขึ้นกับกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขาจะมองเป็นเชิงของพืชเศรษฐกิจ ถ้าตัวไหนก็แล้วแต่ที่เป็นพืชเศรษฐกิจก็คือตัวนี้ ถ้าเป็นพืชเศรษฐกิจทุกอย่างมันจบทุกอย่างมันง่ายหมดมันถูกกฎหมายนะฮะเพราะฉะนั้นพยุงถูกกฎหมายรอท่านอยู่นะฮะท่านใดที่ยังไม่ได้ตัดสินใจรีบตัดสินใจเลยนะครับท่านดูอย่างเดียวเหมือนคุณอมรรัตน์ดูมาหลายปีแล้วลุยเลยครับไม่ต้องรอนะฮะแล้วผมจะตามไปติดตามดูท่านนะฮะว่าท่านอยู่ที่ไหนกันแล้วแต่ไกลขนาดไหนในประเทศไทยผมจะตามไป
มาจริงๆค่ะ <laughs> คุณโต้งดูแลจริง
ครับ โอเคครับงั้นขอบคุณคุณอมรรัตน์ที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการนะครับเดี๋ยวรอบหน้าขออนุญาตมาถ่ายทำใหม่
ๆได้ค่ะ
อ่าจะดูการเจริญเติบโตเนาะดูไปอีกว่าคุณอมรรัตน์ปลูกไป สองสาม ปีผ่านไปคุณโต้งเส้นผ่าศูนย์กลางสี่นิ้วห้านิ้วมีโหเราถ่ายไปนะฮะนี่คือ การอ่าการที่เดินไปด้วยกันนะครับกับหงมู่ไปอย่างมั่นคงนะฮะเราไม่ได้ทอดทิ้งเกษตรกรไปด้วยกันนะครับจนถึงขั้น ไปเอาเงินมาจากจีนนะครับคือเอาของไปส่งไปยังจีนและดูแลในเรื่องของเอกสารสัญญาทุกอย่างจีนจะโกงเราไม่ได้นะฮะเพราะเราทำเอง โกงเราไม่ได้นะครับเอาไงก็แล้วแต่ให้เอาเงินจากจากจีนกลับมาให้เกษตรกรกลับมาให้คุณอมรรัตน์นะครับด้วยกันเราโตไปด้วยกันนะฮะขอบคุณมากขอบคุณมากที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่กรุณาติดตามรับชมพรุ่งนี้เจอกันที่กาญจนบุรีสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
นี่ค่ะ